มื้อนี้คือแหกหมานแท้อ๋อ โอ้โห 3 โลได้เลยนะ นี่เดะ โอ้ ปลาตะเพียนติ เอา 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 บ่เหลือ อยู่ <laughs> โอ้ย สมอบ่เข้ามาเนาะ
น้ำดี เสียหน่อย แต่รีบๆ ไปหน่อย
บ่สู้มือเลยบ่ <laughs> ไซส์ 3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  นิ้ว
ไซส์ 3 นิ้วมาแล้ว
ไม่ใช่ 3 โล
ไซส์ 3 นิ้ว
<laughs> บักใหญ่อะเนาะ
เม็ดบ่เย็ดใส่กินนี้สิหน้าตา นำแรงเข้ามากินนะ เม็ดบ่เย็ดกินนี้ใส่ตี แต่รุ่นนั้นแล้ววะ
ยี่สกเลยเนาะ
ขึ้นคักเลย
โอ้
รับบ่ไหวดอกเบ็ดอ่ะ
สองดวงก็เอาบ่ เอ้ย สองสามดวงก็เอาบ่อยู่
บ่ บ่ ดวงน้อยๆ บ่อยู่ละ
โอ้ ขึ้นอีกแล้ววะ บนเก่า
สบายวะ
สบายติ
ก็มันขึ้นมานะ สาหัสแล้วดึงจังเลยนะ มันยังหวาดนี่ ก็เป็นใน โอ้ ห่างเลย เทียบที่ไปแค่นี้อีกอะ
เนอะ ยี่สกนี่ บ่ ขึ้นแบบเนี้ย
ดึงจังได้เมื่อวานนี้ นี่ ตาคาดอะ
โอ้ ถามแก แกบ่ปากกว่ามื้อเนี้ย
ตาคาดสองคนนะ
เออ
เข้าไปแล้วตั้งสี่ตั้งห้าเลย
เนอะ
บ่ดึงกันคักสินะมื้อเนี้ย
โอ้ เดี๋ยวผมว่าสิไป เดี๋ยวเลิกไปเบิ่งตะไคร่จักหน่อย
มีตะไคร่อยู่นี่ก็บ่ดึงกันแล้วทีนะ
เนอะ สร้างไปอยู่บนนั้นแถว
แกบ่จักเปลี่ยนบรรยากาศป่าใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้ แกบ่เปลี่ยนป่าใหญ่แล้วติ
คือแกบ่ทิ่มหน้า <laughs> จัก
มันบ่กินแล้ววะมันบ่ยากอ่ะ
บ่ ป่านเบี้ยเงียติ
อืม ตาหันเราคักนะมื้อนี้หาว่าหนึ่งเอ้ยเฮ็ดเด็กก่อน
อืม
หาบ่หันนะ หาตานาจะเข้าไปเฮ้ยก็ค่อยยังบ่ได้เข้าไปเลยก็ตานา โอ้ยเข้าไปในก็เนี่ยตาหันเข้าไปเบิดแล้วว่า
โอ้พาหมู่มา
งู เคยมาด้วยบักดาบักเพชร
อืม
ตุ้งนี่ล่ะ
ครับ
ก็เข้าไปแล้วว่า กันโอ้ก็เป็นไหนนั่นเนี่ยเอาก็ พยายามที่นี่เป็นโคตรเดียวว่าป่า ป่าหมูดอกว่าหน้าเนี่ยว่า ไหนเมื่อวานกับตาหันเข้าคน
อืม มื้อนี้แกก็ออกเข้าไปรอบนึงเลยเข้าบ้านรอบนึงอะ
ป่าเข้าบ้านนี้
ครับ
โอ้หาฟ้าเลยบ่ได้ไปซ้ำ นำเมียเก่าโทษเจ้าของสำเนาะหาฟ้า
อืม
ดูสิได้เด้ดึงคักเด้อเข้าไปมึงเนี่ย หาฟ้าหนึ่งเอ้ย คักเนี้ยหมูหั่นน่ะ
ทางเอาแล้วบ่
โอ้ย ไปแล้วเขาเป็นเมียเจ้าของกับมือนี้สนุกเลยนะ ไปนะ มันบ่ได้ไปอ่ะเฮ็ดดึงคน มีปัญหา รับบ่ไหวดอกป่าจบป่านั้น เบียดเบือนรุ่นนี้
เบ็ด
เตรียมยิงไว้รถเถอะ อุ้ยเลย
ทางเบิดนะบ่
0.8 นี่เบอร์5เอาเถอะ 0.8 นี่ยันแต่ยิงใส่เบิดเลยนะ
<laughs>
มาไกลนี่ยันแต่เฮ็ดดึงดังดึงดังเบ็ด เรียนนี่ได้หูดอกเบ็ดอ่ะ
มันสะกิดมันแล้วบ่
<laughs> ถ้ากับปลาลงบ้าน <laughs> ปลาไล่อ่ะมาเข้านี่ยำเหี่ยมื้อเนี่ยเขาผมมาว่านแห้งเมื่อวานเนี่ย
อืม
คักนะ เช้านี้บ่เข้าไปก็โว้ยไปนำเฮียเจ้าของมื้อนี้เราคักแล้วนะ
ได้จังแล้วบ่
โอ้ยเฮียไปหัวนี่ เดี๋ยวบ่หันเข้าจะเคลียร์ลงเลยลงไว้ก็ต้องมาลงแทน
<laughs>
ไปหน้าไม้เลี้ย ลงมื้อนี้ นี้บ่ได้กินบ่เข้ากับมื้ออื่นมาซ้ำอีกบ่เข้าแล้วก็เลี้ยวไปไม่เลี้ยว่าซั่นน่ะ
อืม
งานนี้ เมี่ยง โอ้ยลงแล้วก็แล้ว ไปทำไมเด้ ร้อนอยู่นะ